ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ร็อคโค่ดีฟโก ตัวปกติตัว original ที่เราขายอยู่ณตอนนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ ขายดีที่สุดของมิสเตอร์ละนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ จุดเด่นของน้อง ร็อคโค่ดีฟโก เนี่ยนะครับ กลีบเขาจะเรียงตัวสวยนะครับกลีบแข็ง ทนขนส่งนะครับตัวนี้ปั่นน้ำได้ หน้าหนาวนี่จะสวยมากนะครับหน้าหนาวนี่เขาจะสวยกว่านี้นะครับดอกใหญ่ พอเข้าฤดูร้อนดอกน้องเขาจะเล็กลงนะครับแต่ว่าความดก เห็นไหมฮะ ความดกนี่ยังแบบ คงที่นะครับอาจจะดูดกลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังอยู่จัดอยู่ในกลุ่มดอกดกอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวตัดดอกให้ดูนะครับนี่ฮะก้านยาว ตรงนี้ก้านยาวได้ถึงยี่สิบเซนนะครับถ้าจะตัดเอายี่สิบก็ได้ หรือจะตัดส่วนใหญ่ก็ตัดแค่นี้นะครับไม่ถึงนะ ส่วนใหญ่ไม่ถึงนะครับ ดอกก็อยู่ไซส์นี้มีดแรกนะครับอ่าเดี๋ยวดูต้นนี้เลย ก็ค่าเฉลี่ยต่อต้นต่อดอกนี่น่าจะ สูสีกันนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ดอก นะครับ ดอกนี้ก็ใช่ นี่ก้านยาวนะครับก้านยาวดี นะครับได้ประมาณห้าดอกไซส์ อยู่ที่ประมาณแปดเซน ไซส์ก็จะสูสีกับตัว ซันนี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับตัวซันนี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งอาจจะดู ใหญ่กว่านิดนึงนะครับถ้าดูจากตาเปล่านะครับ แต่เวลาเข้าไซส์ก็น่าจะเข้าไซส์เดียวกันได้นะ นี่นี่คือค่าเฉลี่ยของน้องร็อคโคอยู่ประมาณนี้ กลีบดอก กลมสวยนะครับ ในฤดูร้อนนี้นะครับจะสังเกตได้ว่า กลีบดอกนะครับของตัวร็อคโคเนี่ย จะดูเหมือนบางลงบางกว่าฤดูหนาวนะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของ ดาวเรือง ที่ปลูกฤดูหนาวแล้วกลีบเขาจะสวยกลมแน่นนะครับพอมาฤดูร้อน นะครับมีความร้อนมีความเครียดนะครับพืช ดูดธาตุอาหารกินน้ำได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็อาจจะมีดอกผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงอยู่กับดินสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่เหมือนกันนะครับ สำหรับที่นี่เชียงใหม่ก็สูงอยู่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับเหนือระดับน้ำทะเล ก็ยังให้ดอกที่สวยนะครับ แต่ถ้าเป็นบางพื้นที่ ระดับน้ำทะเลสักสามสิบเมตรสี่สิบเมตรเนี่ยกลีบดอกก็อาจจะ ผิดไปจากนี้นิดหน่อยนะครับบางแปลง บางแปลงถ้า น้ำธาตุอาหารไม่เพียงพอเนี่ยกลีบก็จะอาจจะบางๆนะครับอาจจะไม่สวย แต่พอตัดตัดไปพอเราเริ่มให้น้ำให้ปุ๋ย น้องเขาเริ่ม โตปกติเนี่ยดอกเขาก็จะเริ่มสวยนะครับช่วงแรกๆตัดมีดแรกๆอาจจะยังไม่สวยนะครับ ก็เจอแปลงอย่างนั้นก็เจอเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ดอกใหญ่ก็มีครับเห็นไหมฮะบางต้นดอกเขาสวยเลย ปลูกได้อยู่นะครับตัวนี้ก็ยังปลูกได้ครับทั้งหน้า หนาวหน้าร้อนหน้าฝน นะครับหนาวร้อนฝนได้หมดตัวนี้ได้ทั้งปีนะฮะ ได้ทั้งปีเพียงแต่ฤดูนี้ทำค้างน้องให้มั่นคงแข็งแรงสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า ทรงพุ่มเขาจะใหญ่ ใครที่มีเมล็ด เหลืออยู่จะปลูกหน้านี้ก็เพาะได้นะครับเพาะได้เลย เพียงแต่ว่าขอระยะปลูกที่ห่างอีกนิดนึงนะครับแปลงนี้ห้าสิบเซน ถ้าปลูกห่างก็จะได้ดอกไซส์ที่แบบสวยงามแบบนี้อยู่ ยิ่งปลูกถี่ยิ่งเล็กนะครับถ้าห่างก็จะโตอยู่ประมาณนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนถือว่าโอเคนะครับสำหรับ สายพันธุ์ ร็อคโค่ดีฟโกลด์ นะครับ